ไกด์ปั้น Yelan แบบอัปเดตนะครับ Yelan ก็เป็นตัวที่เล่นกับชาร์จจันทราได้ดีเลย ด้วยตัว Yelan ต้องการฟื้นพลังงานเยอะมากๆ ส่วน skill ก็มีหน้าที่เจมพลังงานให้ Yelan เลย อาวุธดีสุดก็ประจำตัวเลยครับ ให้แรงคีเยอะและตัวอื่นก็ใส่ได้เยอะเลย แถมแรงด้วย หรือไม่มีก็ใส่เป็นประจำตัวของเวนตีได้เลย จะให้ buff ชำนาญธาตุแล้วก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ให้ในทีมเลยครับ ส่วน สี่ ดาวดีสุดจะเป็นธนูฟาโวเลยครับ ให้พลังงานเยอะมาก หรือจะใส่เป็นธนู Sacrificial ได้เลย หรือจะใส่เป็น Mood Moon หรือจะใส่เป็น Fading Twilight ได้เลยครับ ส่วน สาม ดาวแนะนำเป็น Recurve Bow หรือจะเป็น Slingshot ได้เหมือนกันเลยครับ ส่วน Artifact นะครับ ดีสุดแนะนำสุดเป็น สี่ Emblem ได้เลย เพราะ Yelan ต้องการฟื้นพลังงานเยอะมาก Emblem ตอบโจทย์สุดๆ ส่วนออฟหลักนะครับ นาฬิกาเป็นฟื้นพลังงานหรือ เอช พี เปอร์เซ็นต์ตามที่ขาดได้เลย ถ้วยโบนัสน้ำ หัว crit rate crit damage ตามที่ขาดได้เลย ส่วนตัวทำค่าฟื้นพลังงานสัก สองร้อยห้าสิบ บวกบวกๆจะดีมากเลยครับ crit rate สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวก crit damage ร้อยห้าสิบ บวกบวกๆได้เลยครับ ส่วนออฟรองเป็นฟื้นพลังงาน crit rate crit damage เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ การอัพพรสวรรค์อัพเป็นท่าไม้ตายแล้วก็ skill ตีปกติไม่ต้องอัพนะครับ ยกเว้น ซี หก นะครับ ตีปกติอัพให้สุดเลยนะครับ